ข่าวโรบล็อกซ์ประจำอาทิตย์นี้ เจสันหายไปจากเกม Forsaken ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับเจสันคิลเลอร์คนแรกของใครหลาย ๆ คน รวมถึงเจมินด้วย ตอนนี้มีคิลเลอร์หน้าใหม่ Slasher เข้ามาแทน ใครที่สงสัยเหมือนกันว่า Slasher เขาเป็นใคร เจมินหาคำตอบมาให้แล้วนะ เจสันกับ Slasher คือคิลเลอร์คนเดียวกัน แต่ที่เจสันต้องเปลี่ยนชื่อใหม่มาเป็น Slasher เนี่ย นั่นก็เพราะว่าเจสันตัวละครใน Forsaken เนี่ย เขาได้รับแรงบันดาลใจ มาจากหนังสยองขวัญสุดดัง เรื่อง Friday the thirteenth ศุกร์สิบสาม เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เกม Forsaken ใช้ชื่อเจสันเนี่ย เดี๋ยวจะผิดลิขสิทธิ์ไปซะก่อน ก็เลยต้องมีการเลี่ยงเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ เอ้า แล้วทำไมต้องเปลี่ยนชื่อมาเป็น Slasher ด้วยล่ะ Slasher พอเราไปหาข้อมูลเนี่ย เขาเป็นชื่อเรียกของพวกหนังแนวฆาตกร ที่ฆาตกรมักจะปกปิดหน้าตา และมีอาวุธ signature พวกอาวุธแหลมคมในการไล่ล่าผู้คน เช่นไมเคิลเมเยอร์เฟรดดี้ครูเกอร์เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าไปใน Forsaken ไม่ต้องตกใจนะ เจสันยังอยู่ แค่เปลี่ยนชื่อเป็น Slasher เฉยๆ นึกว่าเจสันคนดีคนเดิมของฉันหายไปซะแล้ว คลิปหน้าใครจะมีเวลาข่าวเรื่องไหนกันต่อ คอมเมนต์บอกเจมินได้นะ